แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย แก๊สโซฮอล์ปรับลง 50 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ปรับลง 50 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 ปรับลง 0 สตางค์ ดีเซล คงเดิม มีผลตั้งแต่วันที่ 7 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 เวลาตี 5 เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า 46 บาท 4 สตางค์ ราคาใหม่ 45 บาท 54 สตางค์ ปรับลง 50 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 95 ราคาเก่า 38 บาท 25 สตางค์ ราคาใหม่ 37 บาท 75 สตางค์ ปรับลง 50 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 91 ราคาเก่า 37 บาท 98 สตางค์ ราคาใหม่ 37 บาท 48 สตางค์ ปรับลง 50 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ราคาเก่า 35 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 35 บาท 44 สตางค์ ปรับลง 50 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 ราคาเก่า 35 บาท 59 สตางค์ ราคาใหม่ 35 บาท 59 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์ ดีเซล B7 ราคาเก่า 31 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์ เซล B10 ราคาเก่า 31 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์